สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะเพศวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ เรามารู้เรื่องงานสถาปัตยกรรมกันต่อไปเลย แม้พบว่างานสถาปัตยกรรมนั้นจุดสนใจและความหมายจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตามยุคสมัย แต่ในประวัติศาสตร์นั้นมีบันทึกบางอย่างน่าสนใจเจ้าค่ะ เมื่อย้อนไปดูหนังสือเก่าโบราณที่มีชื่อเสียงเล่มหนึ่งคือ ดี อาร์คิเทคส์ตูรา ของมาร์คัส วิทรูเวียส บอลลีโอ สถาปนิกและวิศวกรแห่งอาณาจักรโรมันโน่นเก่าแก่แทบไม่อยากเชื่อ ข้อเขียนของท่านวิทรูเวียสระบุว่า สถาปัตยกรรมต้องมีคุณลักษณะสามประการคือ หนึ่ง ความแข็งแรง สอง การใช้การได้ สาม ความคงทน แนวทางดั้งเดิมที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือโบราณยังถูกอ้างอิงจนถึงปัจจุบันเลยนะจะบอกให้ สุดยอดอ่ะ แล้วพบกันใหม่นะ เย้ เย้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 